สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านตอนนี้กับผม Paedudnam เราอยู่กับเรื่องของวิธีการหาเพชรเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมนะหรือว่าการรีวิวรหัสนะครับรหัสนี้ก็คือซื้อมา หนึ่งพัน บาทนะครับเออถ้าหากว่าสนใจอยากจะติดต่อก็ไม่ว่าจะเป็นรหัสรูปแบบไหนนะรหัสดองเพชรหรือว่ารหัสที่มีตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ลองไปดูในกลุ่มนะครับกลุ่ม One Piece Bounty Rush ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่าง description นี้เกมนี้ชื่อว่าเกม One Piece Bounty Rush นะครับถ้าหากว่าใครอยากสนใจอยากเล่นก็ไปลิงก์ description ด้านล่างนี้เหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญก็คือเกมนี้เขาไม่ได้จ้างผมนะฮะหลายๆคนจะสับสนคิดว่าเขาจะจ้างผมความจริงไม่ได้จ้างนะครับผมนะคือผมมาเล่นเองเพราะว่าผมชอบนะครับตอนนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของ Stampede ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาใหม่เป็นกิจกรรม Stampede ก็จะมีตัวละครเป็นผู้พันสโมเกอร์ Stampede แล้วก็เป็นซาโบ Stampede นะครับผมนะโอเครหัสนี้คือรหัสดองนะครับผมนะดองคือเวลาคุณ login เข้ามาเนี่ยเขาจะมีเรื่องของแบบให้ login แบบนี้ฮะวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยแล้วก็วันที่ห้าได้รับหนึ่งเพชรประมาณนี้นี่คือรหัสดองนะครับผมนะแล้วสิ่งสำคัญของรหัสนี้ก็คือดูบนขวาเขาดองประมาณปีกว่านะครับผมนะปีกว่าๆได้มา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เพชรตอนนี้ที่มีนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณเติมเองนะครับผมนะสมมติว่าคุณเติมแค่หนึ่งร้อยเพชรนะครับเรามาดูราคากันเก้าสิบเพชรเนี่ยตีไปเป็นเงินกลมๆแล้วนะครับผมนะก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณได้เก้าร้อยเพชรคุณก็ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมนะง่ายๆเลยคิดง่ายๆแล้วถ้าหากว่าอยากได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะคุณก็ต้องเติมมา สองหมื่นแปดพัน นะที่คุณต้องเติมนี่ก็คือการรีวิวรหัสนี้ดองไว้นะสิ่งที่สำคัญก็คือจะมีตรงนี้สเกลนี่ครับผมนะสามารถมาเลือกห้า step ได้ซึ่งเขาดองไว้แล้วเขาก็มีการ์ดนี้ครับผมนะเนี่ยพอกดเข้าไปมีอยู่ห้าใบเห็นไหมครับผมนะปึ๊บโอ้โหโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ครับผมนะอ่าน่ารักมากคือภาพชัดมากนะเพราะก่อนหน้านี้ที่ผมอัดแม่งไม่ได้ปรับภาพชัดไอ้เหี้ยภาพกากชิบหายนะไอ้คลิปก่อนๆหน้านั้นเออรอบนี้คือปรับชัดเลยคือกูรู้ไต่แล้วไงนะครับนี่ครับในเพจนี้ก็จะได้รับอุปกรณ์มาพอสมควรนิดๆหน่อยๆเห็นไหมครับผมนะเป็นช่วงกิจกรรมของ Stampede ที่เขาให้มาครับผมเนี่ยเพชรก็เริ่มมาแล้วเห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เพชรนะครับผมนะวิธีการสุ่มนะผมจะบอกให้นะครับเออผมก็ฟังพี่เจ้าของกลุ่มมาขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับผมนะวิธีการสุ่มคุณเห็นในนี้ครับมันจะมีทั้งหมดเนี่ยเวลาคุณเปิดการ์ดมันจะมีสองแพ็คแพ็คนี้ใช่ไหมก็คือแพ็คที่กดแบบห้าสิบได้สิบเอ็ดตัวเปล่าๆเนี่ยครับผมนะเป็นแพ็คขี้เกลือนะแพ็คนี้ผมบอกก่อนมาดู rate drop นะ rate drop ก็จะเป็นแบบว่านี่ครับ Stampede สโมเกอร์โอกาสแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะส่วนข้างบนนี้โอกาสของสโมเกอร์มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคือยากมากส่วนไอ้ตัวอื่นเนี่ยเห็นไหมมันแค่ ศูนย์จุดสอง เองคือแม่งได้โคตรยากไอ้สี่ดาวผมบอกเลยนะครับคือได้ยากมากแล้วบางทีเนี่ยคุณมีงบอะไรอย่างเงี้ยคุณชอบเห็นเห็นหลายคนชอบไปบ่นนะโอ้ยตัวเนี้ยราคาแม่ง ถูกๆผมอยากซื้อตัวเนี้ยในราคาสามร้อยบาทอย่างเงี้ยซื้อแชงแขนเดียวอะไรเงี้ยคือบางทีแบบคุณคุณต้องเข้าใจก่อนว่าบางตัวเขากดเป็นหมื่นแล้วเขามาขายแค่พันเดียวสองพันอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าถูกแล้วไง เออเข้าใจปะ อ่ะคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะวิธีการสุ่มก็ง่ายๆเลยคุณก็สุ่มเนี่ยครับผมนะสุ่มให้มันหมดห้า step ก็พอสมมติว่ามันจะมี step ห้าเนี่ยสองรอบสอง time เห็นตรงนี้เห็นไหมฮะคุณก็กดแค่สองรอบพอนะครับผมนะเพื่อให้ประหยัดเพชรในอนาคตสมมติว่าคุณกดเสร็จปุ๊บคุณอย่าไปกดอันนี้นะเอออย่าไปกดนี้ต่อ แพ็คนี้ไม่ควรเล่นเลยไม่ควรกดเลยเพราะมันได้ยากจริงท่านผู้ชมนะฮะที่เรากดไปสักห้าสิบเพชรโชว์ไปก่อนไปเรา step สองก็คือจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่นด้วยฟรีๆนะวิธีการดูก็ตรงเนี้ยผมว่าไม่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะอ่ะกด skip ไปเลยครับผมนะปึ๊บได้ผู้พันสโมเกอร์วะเฮ้ยเฮียได้ตัวนึงไอ้สัตว์ <laughs> แบบไม่การันตีก็คือได้มาตัวหนึ่งครับผมนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่าเยี่ยมอยู่ไอ้ step สามเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นการันตีเลยว่าเออได้สแตมบีสโมเกอร์การันตีแน่นอนหนึ่งตัวครับผมนะคือเราได้แน่นอนหนึ่งตัวเห็นไหมอ่ะเรากดไปปุ๊บแต่อาจจะได้มากกว่าหนึ่งตัวก็ได้นะมันต้องแบบเปิดปาร์ตี้หน่อยให้เราคืนเคงหน่อยมันไม่มีแบบเปิดปาร์ตี้เนี่ยเห็นไหมได้ผู้พันสโมเกอร์มาตัวหนึ่งแน่นอนครับผมนะอันนี้คือเราได้เวลแปดสิบอยู่แล้วถ้าเราเล่นนะครับผมนะ ยังไงก็แปดสิบนะครับตัวละครที่เราจะใช้เป็นตัวหลักนะครับผมนะตัวที่เราจะเอานะครับมากดตรงนี้ก่อนนะครับผมนะตรงนี้แล้วก็เป็นเออเลเวลนะครับผมนะปงเห็นไหมเราจะมีแชงเวลเจ็ดสิบอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหมครับผมนะ คุณ back กลับมาก่อน แล้วก็มาที่ rookie ตรงนี้ก็คือเวลาคุณสร้างรหัสใหม่มาเห็นไหมครับผมนะก็จะมีเจ็ด day เจ็ดวันคุณจะได้เพชรครับผมวันแรกก็คือได้ห้าเพชรเห็นไหมวันที่สองได้ห้าเพชรวันที่ห้ามีอีกเห็นไหมครับ
Okay.
เนี่ยคือเพชรที่เราจะหาได้นะวิธีการหาเพชรอะคือง่ายๆเลยคุณหามาแล้วคุณต้องใจเย็นก่อนนะคุณตั้งสติก่อนคุณวางถุงกาวลงก่อนนะขั้นแรกครับคุณใจเย็นๆก่อนเลยรหัสเนี้ยครับผมนะเป็นรหัสดองแล้วเราต้อง rank สามก่อนถึงจะเล่นโซโล่ได้เห็นไหมครับผมนะเออซึ่งตอนนี้เรายังเล่นไม่ได้นะครับผมนะเรามาเอาตัวขี้เกลือไปเล่นก่อนสักตาสองตานะครับเดี๋ยวเอาตัวขี้เกลือไปเล่นโชว์ก่อนสักตาสองตานะครับผมอันนี้คือเราเจอกับ bot แบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ bot แน่นอนแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะยังไงก็ bot นะฮะอะไรเราเป็นแชงนะครับผมนะแชงนี่เป็นสาย defense นะครับผมนะแชงก็จะมีสองร่างนะครับก็คือเป็นร่างแขนเดียวกับร่างที่ใส่หมวกฟางแชงตัวนี้ก็คือยังไม่ได้มอบหมวกฟางให้กับลูฟี่นะครับผมนะที่เรามีเนี่ยที่เราเล่นอยู่นะครับผมนะเสียเข้าไปตายแน่นอนโป้งเห็นไหม เค โอ สามตัวครับผมนะเป็นไงครับผู้ชมคือเราชนะแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้ข้อเสียคือเกมนี้ผมบอกหลายคลิปนะว่ามุมกล้องนะครับผมเนี่ยเนี่ย ตีเข้าไปเนี่ยอีโจรภูเขาเนี่ยดีแจงโก้มาครับผมนะกูฟันดีแจงโก้ปั้ง ทีเดียวไม่ตายแต่ก็เกือบนะเกือบอยู่นะลุกขึ้นไปยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับผมนะดีแจงโก้เนี่ยฆ่ารัวๆครับผมนะไม่ต้องสนใจทางนั้นในโลกนี้ครับผมนะกูฆ่าอย่างเดียวกูยึดด้วยฆ่าเสร็จกูยึดด้วยอะไรอะไรอะไรซันจิซันจิแตกไปเลยครับผมซันจิแตกเห็นไหมฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับแฟรงกี้ซุปเป้เหรอมอร์แกนเหรอผู้พันมอร์แกนเหรอมาดิ ผู้พันมอร์แกนระวังตายบุ้ง ฆ่าผู้พันมอร์แกนได้ ตอนนี้เราเป็น rank หนึ่งนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะไปล่าหาเพชรได้ใจเย็นก่อน เล่นเล่นไปก่อนอ่ะเล่นไปให้เป็น rank สามก่อนนะครับผมนะนี่ปึ้มเราเป็น D แล้วตอนนี้ rank เรา D แล้ว แต่เลเวล rank เรายังแบบว่าเท่าไหร่อยู่เลเวล rank เราเท่าไหร่เนี่ยพอเรา rank up เห็นไหมเราได้อีกห้าเพชรนะครับนี่ที่จะบอกตรงนี้เลย rank up เราก็ได้อีกห้าเพชรตลอดครับผมนี่ back กลับมา นี่ rank หนึ่งปลื้อเป็น rank สองละนี่เห็นไหมครับผมนะเรากลายเป็น rank สองแล้วเห็นไหมพอ rank สองเราก็เริ่มมีอะไร unlock หลายๆอย่าง เรา kill ไปเก้านะครับผมนะแต่ละรอบนี่ครับ rank league ของเราเป็น C ลบแล้วนะเราก็ได้เหมือนเดิมครับได้เพชรมาอีกห้าเห็นไหมครับเนี่ยคือมันจะได้เพชรเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ย season reward have changed เนี่ยคุณจะได้อีกนะผมนะนี่ได้ทาฟาก้ารอด้วย เห็นไหมฮะ แล้วก็นี่ครับกลายเป็น rank สามที่เรียบร้อยแล้ว
Okay.
rank สามนี่คือเป็นตัวจุดกำเนิดเลยนะจุดปะทุเลยนะที่ทำให้คุณแบบตามล่าหาเพชรได้อย่างโคตรเมามันนะครับผมนะ อันนี้ก็คือจะเป็นการวิ่งนะครับผมนะวิ่งหาชิ้นส่วนตัวละคร ถ้าหากว่าเราอยากจะให้ตัวละครไหนเนี่ยมีเลเวลมากขึ้นเลเวลข้างหลังตรงนี้นะเขาจะหาชิ้นส่วนก็คือจะวิ่งหาชิ้นส่วนนะอย่างเช่นผมอยากได้แม่สโมเกอร์เห็นไหมผมเอาสโมเกอร์ไปวิ่งครับผมนะเพื่อที่เราจะได้ชิ้นส่วนมานะครับก็จะอัพเวลไปเรื่อยๆนะครับสิบสองชั่วโมงวิ่งไป นะ mission เนี่ยเราได้เล่นไดอารี่แล้วมาดูที่ normal เห็นไหม rank D rank C เราได้รับ อี เอ็กซ์ พี อีกเห็นไหมผมนะนี่เขาจะแจกอีกเรื่อยๆเลยนะฮะผมนะนี่แจกมา นี่คือสิ่งสำคัญนะครับผมนะในเรื่องของการหาเพชรนั่นก็คือระบบโซโล่นั่นเองนะระบบโซโล่ก็จะเป็นเออนี่ระบบตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของ Survival หนึ่งร้อยก่อน Survival หนึ่งร้อย ก็คือการเก็บเลเวลนะถ้าหากคุณต้องการจะเก็บเลเวลตัวละครเนี่ยครับผมนะไม่ไม่ใช่เลเวลข้างหลังนะเลเวลข้างหน้าเนี่ยนะครับผมนะคุณก็ทำการกดเข้าไปนะครับผมนะกดเข้าไปแล้วก็ผ่านด่านนะครับผมนะพอสิบด่านปุ๊บเขาจะให้ อี เอ็กซ์ พี สองพัน ประมาณนี้นะครับผมฆ่าไปเรื่อยๆนะจนครบหนึ่งร้อยตัวนะครับผมนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับสิ่งสำคัญในการหาเพชรนะครับผมนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมนะนั่นก็คือกดดูตรงนี้เลยนะครับผมนะวิธีก็ง่ายๆเลย ถ้าหากว่าคุณชนะเนี่ย reward ทั้งหมดสามอันเนี่ยเห็นไหมครับคุณก็จะทำการได้เพชรสามเพชรง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือชนะแล้วก็เคลียร์ภายใน หกสิบ วินะครับ แล้วก็เคลียร์ without getting a single battle เค โอ ครับผมนะง่ายๆก็คือฆ่าแม่งแหละกระทืบย่ำยีมันนะครับผมนะมันจะมีหลายแบบนะ ก็คือจะเป็นแบบว่าให้เอาเออสายหมัดนะสายต่อสู้ไปอย่างเดียว สีแดงอย่างเดียวนะครับ สีน้ำเงินอย่างเดียวจะมีเยอะมาก แล้วก็ใช้ skill ในการปิดค่ามัน ถ้าหากว่าไม่ใช้ skill ในการปิดค่าเราก็ไม่ได้ quest นะครับ เนี่ยวิธีก็ง่ายๆเลยคือมึงเดินไปดุยๆเลยครับผมนะไอ้เหี้ยนี่คือแบบว่ามึงมึงตดใส่มันก็ตายเลยครับผมนะเสียบรอเลยครับผมปุ้มเรียบร้อยครับ slow motion นิดหน่อยนะฮะ slow motion แล้วเนี่ยพอรอออกมาปุ๊บ โปร่งเห็นไหมเราได้เพชรมาอีกสามเพชรสบายๆง่ายไหม นี่คือการหาเพชรนะ คือเพชรสามเพชรแม่งไม่ใช่น้อยๆนะ เราเล่นสิบด่านเราก็ได้สามสิบแล้วอะมันแป๊บเดียวเองอะนะครับผมนะหาเนี่ยนะเอาง่ายๆคือเล่นไปให้ rank มัน up อะนะครับผมนะเพราะเพชรมันสำคัญนะเกมนี้ผมพูดเลยนะครับนี่โคบี้ครับผมนะอ่ะโคบี้ก็เป็นยังไงโคบี้ก็คือให้ชนะครับผมนะชนะ battle แล้วก็ฆ่าสองตัวแล้วยึดธงสองครั้งง่ายๆนะครับผมนะก็ไปยึดธงนะครับพอเราเคลียร์ด่านนี้จะหมดแล้วเห็นไหมครับผมนะตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแชงค์แขนเดียวนะครับผมเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับผมนะมันจะมีรูปเป็นรูปแบบจิกรีจิกรีตรงนี้คุณกดเข้าไปเห็นไหมมันจะเป็นโหมด hard นะครับผมนะ อ่ะโหมด hard ครับผมนะก็คือคุณสามารถที่จะมาต่อสู้ได้อีกเห็นไหมต่อสู้กับโจรภูเขาได้อีกครั้งหนึ่งเราก็ดูโจทย์ครับผมง่ายๆเลยเขาบอกว่าให้เคลียร์ with Red Hair Pirate กัปตันแชงครับผมนะหรือว่าทำการฆ่าศัตรูโดยการใช้ skill ปิดนะครับผมนะส่วนอันสามก็คือเคลียร์ without taking a damage คือห้ามโดนโจมตีนะครับผมนะแล้วก็มาดูว่าไอ้กัปตันแชง Pirate เนี่ยคือใครวะก็คือไอ้เฮียเนี่ยแหละครับผมนะกัปตันแชง Pirate เห็นไหม Red Hair Pirate กัปตันเห็นไหมคุณก็ไปเลยนะครับผมนะเอาไปกระทืบมันเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผมนะมันง่ายมากคุณก็กดไป แบบ hard เวอร์ชัน hard นะห้ามโดนโจมตีสิ่งสำคัญเลยคือห้ามโดนโจมตีแชงห้ามโดนตีทีเดียวก็ไม่ได้นะถ้าทีเดียวเมื่อไหร่ปุ๊บจบนะครับผมนะมา ปึ๊บแล้วก็ รอเลยปรึ้งกระเด็นไปโน่นหูมันตีแบบไม่เข้านะถ้าใช้ skill นี้อีกทีคือยังไงเราก็ไม่มีทางที่จะแบบฆ่ามันได้ครับผมนะโดดถีบมันก่อนเลยกันอีดอกนี่ครับผมนะโดนไปก่อนทีนึง อืม ถ้าเราโจมตีปุ๊บเห็นมันจะกลิ้งหลบครับผมป้องป้องเรียบร้อยโดนโจมตีครับผมนะเราจะเราจะไม่สามารถที่จะชนะได้ทีนี้ปรึ้งอันนี้คือตายแน่นอนนะครับแต่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะได้เพชรเพราะว่าเราโดนโจมตีครั้งหนึ่งดูนะ ปึ๊กเห็นไหมโดนโจมตีห้ามโดนนะครับห้ามโดนโจมตีแม้แต่ทีเดียวก็ห้ามโดนนะฮะอีเสือภูเขาส้นตีนนี้มันก็เสือกตีอยู่นะสิ่งสำคัญก็คือ login ทุกวันนะครับผมนะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะทางขวามือเห็นไหมเขาจะมีเรื่องของเป็นเอ่อ boss raid in progress นะผมนะบางทีเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาจะเอากิจกรรมเข้ากิจกรรมออกนะผมนะแล้วแต่เขานะแล้วแต่ดวงเขาแล้วแต่อารมณ์เขาว่าเขาเอากิจกรรมอะไรเข้ามาคุณก็มาดูครับผมแล้วก็พอคุณชนะด้วย สองพัน แต้มคุณจะได้ survival card เห็นไหมครับผมนะเนี่ยถ้าชนะหมื่นแต้มได้เพชรอีกอ่ะเนี่ยชนะ สองหมื่น ได้เพชรอีกอ่ะ ดูเพชร เนี่ยส่วนอันนี้สำคัญมากครับผมนะไอ้สี่ดาวคริสตัลเนี่ยพอได้ห้าหมื่นนะไอ้สี่ดาวเนี่ยถ้าคุณชนะครบแสนห้าคุณก็ได้อีกไอ้สี่ดาวเนี่ยมันสำคัญตรงที่คุณมาที่ exchange เห็นไหมครับแล้วก็ตรงที่ crystal fragment เนี่ยตรงเนี้ยคุณสามารถที่จะมาแลกได้สมมติคุณมีตัวละครไหนใช่ไหมแล้วคุณอยากให้มันเวล up อะอยากให้เลเวลข้างหลังมัน up เนี่ยครับผมนะคุณก็มากดซื้อได้เห็นไหมครับเจ๋งมากอันนี้คือเฟี้ยวมากคุณต้องเก็บทุกกิจกรรมนะอย่าให้เหลือเก็บให้หมดทุกกิจกรรมอย่าให้เหลือนั่นคือสิ่งที่สำคัญเลยนะที่ผมจะบอกแล้วก็ Rookie Mission ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วได้เพชรเหมือนกันเห็นไหมผมนี่ได้การ์ดด้วยการเนี่ยนะครับผมเอาง่ายๆขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูจบกับ One Piece Bounty Rush นะครับผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจจริงนะผมนะเนี่ยเพชรมันหาง่ายนะอะดู mission นะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูเดี๋ยวผมทำให้ดูเพชรมันหาแบบมันอยู่รอบกายเขาบอกว่าให้ edit your character icon เห็นไหม Edit comment เนี่ยคุณก็มา edit นะครับผมนะแล้วเจอกันผมไปก่อนแล้วกันนี่ ไปที่โปรไฟล์เห็นไหมแล้วก็มา edit เนี่ยตรง comment เนี่ยเห็นไหมตรง character ก็เปลี่ยนเนี่ย change เห็นไหมครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นี่ครับออกมาแล้วก็ได้ไหมสามเพชร เนี่ยได้อีกหนึ่งเพชรแหละเห็นไหมไม่ใช่สามเพชร แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับเพชรหาง่ายนะครับผมนะใจเย็นๆแล้วก็ใช้อย่างประหยัดไม่ใช่ปรากฏมั่วกด <laughs> นะอยากเล่นตัวไหนดูก่อนดู skill ก่อนนะครับแล้วก็หา ไอ ดี หลักไว้จากตัวผมก็มี ไอ ดี หลักนะซึ่ง ไอ ดี หลักผมมีแชงค์ไง <laughs> ผมชอบเล่นตรงนั้นนะมันโกงทีไม่งั้นสู้ใครไม่ได้ ครับสวัสดีครับ